คติธรรมคำสอน ของหลวงปู่ บรรเทาทุกข์ การที่เราจะไม่ต้องทุกข์มากนั้น เราจะต้องรู้ว่า เรานี้ จะต้องไม่เอาชีวิต ไปฝากสังคม เราต้องเป็นตัวของเราเอง และเรา จะต้อง วินิจฉัย ในเหตุการณ์ ที่จะเข้ามาเกี่ยวข้อง กับตัวเราว่า สิ่งใด เราควรทำ สิ่งใด ไม่ควรทำ ยากกว่าการเกิด ในการที่เราเกิดมา ชีวิต แห่งการเกิดนั้นง่าย แต่ ชีวิต แห่งการอยู่นั้น สิยาก เรา จะทำอย่างไร ให้อยู่ได้อย่างสุขสบาย ไม่สิ้นสุด แม้น้ำทะเล และมหาสมุทร ไม่มีที่สิ้นสุดของน้ำ ฉันใด กิเลส ตัณหา ของมนุษย์ ก็ย่อมไม่มีที่สิ้นสุด ฉันนั้น อยู่ให้สบาย ในภาวะแห่งการที่จะอยู่ อย่างสบายนั้น เรา ต้องอยู่กันอย่างไม่ยึด อยู่กันอย่างไม่ยินดี อยู่กันอย่างไม่ยินร้าย อยู่กันอย่างพยายาม ให้จิตวิญญาณของนามธรรมนั้น เหนืออารมณ์ เหนือคำสรรเสริญ เหนือนินทา เหนือความผิดหวัง เหนือความสำเร็จ เหนือรัก เหนือชัง หวังว่าคติคำสอนของหลวงปู่ คงมีประโยชน์แก่ท่านขอบคุณครับ